พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ประสบการณ์การรับสุขและการสำแดงพระคริสต์ สัปดาห์ที่ 33 โครงร่าง นิมิตประสบการณ์การรับสุขและการสำแดงที่มีต่อความล้ำค่าสูงสุดของพระคริสต์เพื่อการดำเนินชีวิตคริสตจักรที่แท้จริง วันเสาร์ เลขโรมัน 4 นิมิตแห่งพระคริสต์ผู้เหนือล้ำ ซึ่งปรากฏต่อดานีเอลในความล้ำค่าสูงสุดของพระองค์ ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนั้น เป็นสิ่งที่มีไว้เพื่อการชื่นชม การประเล้าประโลม การหนุนใจ และการเสริมให้มั่นคงสำหรับดานีเอล ดานีเอลบทที่ 10 ข้อ 4 ถึงข้อ 9 อาราบิก 1 พระคริสต์ทรงปรากฏในฐานะปุโรหิตในสภาพมนุษย์ของพระองค์ ดังที่มีเสื้อคลุมยาวเป็นเครื่องหมาย เพื่อมาดูแลพลไพร่ที่พระองค์ทรงเลือกสรรในขณะที่พวกเขาตกเป็นเชลย อาราบิก 2 พระคริสต์ทรงปรากฏในฐานะกษัตริย์ในสภาพพระเจ้าของพระองค์ ดังที่มีแถบทองคำสำหรับคาดเอวเป็นเครื่องหมาย เพื่อจะปกครองชนทุกชาติ อาราบิก 3 พระคริสต์ทรงปรากฏในความล้ำค่าและความสูงศักดิ์ของพระองค์ ดังที่มีเครื่องหมายโดยพระวรกายที่เหมือนเพทาย เพื่อให้พลไพร่ของพระองค์ได้ชื่นชม ศัพท์ในภาษาเฮบรายที่แปลว่าเพทาย อาจหมายถึงหินล้ำค่าที่มีสีน้ำเงินแกมเขียว หรือมีสีเหลืองก็ได้ จึงเป็นเครื่องหมายเล็งว่า ในการแปลสภาพเป็นรูปธรรมของพระคริสต์นั้น พระองค์ทรงศักดิ์สิทธิ์ ในวงเล็บสีเหลือง เต็มด้วยชีวิต ในวงเล็บสีเขียว และอยู่ฝ่ายสวรรค์ ในวงเล็บสีน้ำเงิน อาราบิก 4 พระคริสต์ทรงปรากฏในความสว่างไสวของพระองค์ เพื่อจะทรงฉายส่องแก่เหล่าพลไพร่ดังที่มีเครื่องหมายเล็งโดยพระพักตร์ของพระองค์ ซึ่งมีลักษณะที่ปรากฏเหมือนกับฟ้าแลบ และทรงปรากฏในสายพระเนตรที่ส่องสว่างของพระองค์ เพื่อจะสืบค้นและพิพากษา ดังที่มีเครื่องหมายเล็งโดยพระเนตรของพระองค์ที่เป็นเหมือนคบเพลิง อาราบิก 5 พระคริสต์ทรงปรากฏแก่ดานีเอลในประกายแห่งการงานและการเคลื่อนไหวของพระองค์ ดังที่มีเครื่องหมายเล็งโดยพระกรและพระบาทของพระองค์ที่เป็นเหมือนประกายของทองเหลืองขัดมัน อาราบิก 6 พระคริสต์ทรงปรากฏในการตรัสที่เข้มแข็งของพระองค์ เพื่อจะทรงพิพากษาเหล่าพลไพร่ดังที่มีเครื่องหมายเล็งโดยพระสุรเสียงแห่งพระคำของพระองค์ ที่เป็นเหมือนเสียงของฝูงชนเป็นอันมาก วงเล็บ 1 สถานการณ์ทั้งหมดของโลกนี้ล้วนอยู่ภายใต้การปกครองของสวรรค์โดยพระเจ้าแห่งสวรรค์ทั้งหลาย เพื่อให้พระคริสต์เป็นเอกในทุกสิ่งทำให้พระคริสต์เป็นที่หนึ่งในสิ่งสารพัด วงเล็บ 2 พระคริสต์จะต้องเป็นที่หนึ่ง เป็นเอกในจักรวาลส่วนบุคคลของเรา วันนี้พระคริสต์ผู้เป็นเอกจะต้องเป็นศูนย์กลางและการแพร่หลายในชีวิตคริสตจักร ชีวิตครอบครัว และชีวิตประจำวันของเรา วงเล็บ 3 ภายใต้การปกครองฝ่ายสวรรค์ของพระองค์ พระเจ้าทรงกำลังใช้สภาพแวดล้อม เพื่อทำให้พระคริสต์เป็นศูนย์กลางในวงเล็บที่ 1 และเป็นการแพร่หลายในวงเล็บทุกสิ่งต่อเรา วงเล็บ 4 ในฐานะผู้ที่ได้รับการเลือกสรรจากพระเจ้าให้เป็นพลไพร่ของพระองค์เพื่อการเป็นเอกของพระคริสต์เราย่อมอยู่ภายใต้การปกครองฝ่ายสวรรค์ของพระเจ้าเพื่อทำให้พระคริสต์เป็นเอกคือทำให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในทุกสิ่ง เลขโรมัน 5 เราต้องถ่ายเวลามารับสุขพระคริสต์ผู้เป็นความล้ำค่าสูงสุดของพระเจ้าเพื่อเราจะถูกก่อรูปด้วยพระองค์ให้เป็นมนุษย์ที่ล้ำค่าในฐานะทรัพย์ล้ำค่าส่วนตัวของพระองค์ ขณะที่เรามีชีวิตเป็นอยู่ในการสถิตอยู่อันล้ำค่าและเป็นของพระคริสต์เพื่อรับสุขพระองค์เป็นส่วนของเราอย่างที่พระองค์ก็ทรงรับสุขเราเป็นทรัพย์ล้ำค่าของพระองค์ พระองค์ก็ทรงนำตัวของพระองค์มาก่อสร้างเข้าสู่เราเพื่อทำให้เราเป็นพระนิเวศฝ่ายวิญญาณของพระองค์ และเป็นระบบกลุ่มโปรหิตอย่างกษัตริย์และแยกบริสุทธิ์ของพระองค์ เพื่อจะทำให้พระทัยปรารถนาของพระองค์สำเร็จสมบูรณ์ สัปดาห์ที่ 33 วันเสาร์การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า ดานิเอลบทที่ 10 ข้อ 5 ถึงข้อ 6 ข้าพเจ้าแหงนขึ้นมองดูนี่แน่มีชายคนหนึ่งสวมเสื้อผ้าป่านมีทองเมืองอุฟาสคาดเอวไว้ร่างกายของท่านดั่งเพทายและหน้าของท่านก็มีลักษณะที่ปรากฏเหมือนกับฟ้าแลบ ดวงตาของท่านก็เหมือนกับคบเพลิงแขนและเท้าเป็นเงางามเหมือนกับทองเหลืองขัดมัน และเสียงถ้อยคำของท่านเหมือนเสียงของฝูงชนเป็นอันมาก พระคริสต์ผู้เหนือล้ำซึ่งเป็นศูนย์กลางและการแพร่หลายแห่งการเคลื่อนไหวของพระเจ้าบนแผ่นดินโลกทรงปรากฏต่อดานิเอลเพื่อการชื่นชมการปะเล้าประโลมการหนุนใจความหวังและการเสริมให้มั่นคงสำหรับดานิเอล ประการแรกพระคริสต์ผู้เหนือล้ำทรงปรากฏในฐานะปุโรหิตของพระองค์เพื่อจะดูแลพลไพร่ที่พระองค์ทรงเลือกสรร ฐานะปุโรหิตของพระองค์มีเสื้อคลุมผ้าป่านเป็นเครื่องหมาย พระคริสต์ทรงสวมเสื้อคลุมผ้าป่านซึ่งข้อเท็จจริงนี้เป็นเครื่องหมายเล็งว่าสภาพมนุษย์ของพระองค์ก็คือเสื้อคลุมปุโรหิตของพระองค์ ในเวลาที่อยู่ในดานิเอลบทที่ 10 ตัวของพระคริสต์ผู้เป็นศูนย์กลางและการแพร่หลายของพระเจ้าทรงเป็นปุโรหิตที่ดูแลชนชาติอิสราเอลที่ตกเป็นเชลย ประการที่สองพระคริสต์ทรงปรากฏต่อดานิเอลในฐานะกษัตริย์ของพระองค์ดังที่มีแถบทองคำสำหรับคาดเอวเป็นเครื่องหมายเพื่อปกครองพลไพร่ทั้งปวงของพระองค์ ข้อ 5 วรรคหลังกล่าวว่า มีทองเมืองอุฟาสคาดเอวไว้แถบคาดเอวมีไว้สำหรับการเพิ่มกำลัง สิ่งที่เป็นเครื่องหมายเล็งถึงฐานะกษัตริย์ของพระคริสต์ไม่ใช่ผ้าป่านแต่เป็นทองคำฐานะปุโรหิตของพระองค์จึงเป็นฝ่ายมนุษย์ในขณะที่ฐานะกษัตริย์ของพระองค์นั้นศักดิ์สิทธิ์ เลือกอ่านข่าวสาร นอกจากนั้นพระคริสต์ยังทรงปรากฏในความล้ำค่าและความสูงศักดิ์ของพระองค์ ดังที่มีเครื่องหมายเล็งโดยพระวรกายของพระองค์ที่เหมือนเพทายเพื่อให้พลไพร่ของพระองค์ได้ชื่นชม ศัพท์ในภาษาเฮบรายที่แปลว่าเพทายในที่นี้อาจหมายถึงหินล้ำค่าที่มีสีน้ำเงินแกมเขียวหรือมีสีเหลืองก็ได้ กรณีนี้เป็นเครื่องหมายเล็งว่า ในการแปลสภาพเป็นรูปธรรมของพระคริสต์นั้นพระองค์ทรงศักดิ์สิทธิ์ในวงเล็บสีเหลืองเต็มด้วยชีวิตในวงเล็บสีเขียวและอยู่ฝ่ายสวรรค์ในวงเล็บสีน้ำเงิน นอกจากนั้นพระคริสต์ยังทรงปรากฏในความสว่างไสวของพระองค์เพื่อจะทรงฉายส่องแก่เหล่าพลพ่ายความสว่างไสวของพระองค์มีเครื่องหมายเล็งโดยพระพักตร์ของพระองค์ซึ่งมีลักษณะที่ปรากฏเหมือนกับฟ้าแลบ สายพระเนตรที่ส่องสว่างของพระคริสต์ซึ่งมีเพื่อการสืบค้นและพิพากษานั้นมีเครื่องหมายเล็งโดยพระเนตรของพระองค์ที่เป็นเหมือนคบเพลิง พระคริสต์ยังทรงปรากฏในประกายของพระองค์ในวงเล็บที่เหมือนทองเหลืองขัดมัน ในการงานและการเคลื่อนไหวของพระองค์ซึ่งถูกทดสอบโดยคนทั้งปวงและยังทดสอบคนทั้งปวงด้วย ในด้านแบบเล็งนั้นทองเหลืองเป็นเครื่องหมายเล็งถึงการพิพากษาของพระเจ้าซึ่งทำให้คนทั้งปวงสุขใส การพิพากษาของพระเจ้าคือการทดลองรูปแบบหนึ่ง พระคริสต์ทรงถูกพิพากษาถูกทดลองโดยพระเจ้า และการทดลองและการพิพากษาของพระเจ้าก็ทำให้พระองค์สุขใสดั่งทองเหลืองขัดมัน พระคริสต์ผู้นี้เป็นผู้ที่ผ่านการทดสอบจากผู้อื่นและยังเป็นผู้ที่ทดสอบผู้อื่นด้วย ประการสุดท้ายพระคริสต์ทรงปรากฏแก่ดานิเอลในการตรัสที่เข้มแข็งของพระองค์เพื่อจะทรงพิพากษาคนทั้งปวงการตรัสที่เข้มแข็งของพระองค์มีเครื่องหมายเล็งโดยพระสุรเสียงแห่งพระคำของพระองค์ที่เป็นเหมือนเสียงของฝูงชนเป็นอันมาก พระคริสต์ทรงล้ำค่ามีค่าครบถ้วนและครบสมบูรณ์ ในฐานะมนุษย์พระองค์ทรงเป็นศูนย์กลางและการแพร่หลายแห่งการเคลื่อนไหวของพระเจ้าเพื่อทำให้แผนการบริหารของพระองค์สำเร็จลุล่วง พระองค์ทรงล้ำค่าสว่างไสว ฉายส่องส่องสว่างและทำการทดสอบพระองค์ทรงดูแลเราในฐานะปุโรหิตและพระองค์ทรงปกครองเราในฐานะกษัตริย์พระองค์ช่างอัศจรรย์ยิ่งนัก ในบทที่4ข้อ26ดานิเอลกล่าวแก่กษัตริย์นบูคัดเนสซาร์ว่า อาณาจักรของท่านจะยังเป็นของท่านหลังจากที่ท่านทราบว่าสวรรค์ทั้งหลายคือผู้ทำการปกครอง แผ่นดินโลกอยู่ภายใต้การปกครองจากการบริหารปกครองฝ่ายสวรรค์ ยิ่งกว่านั้นเราก็อยู่ภายใต้การปกครองฝ่ายสวรรค์ของพระเจ้าเพื่อพระคริสต์ การปกครองฝ่ายสวรรค์มีจุดประสงค์เพื่อทำให้พลพ่ายที่พระเจ้าทรงเลือกสรรสำเร็จครบถ้วน เพื่อพระคริสต์จะทรงเป็นเอกและพระองค์จะทรงเป็นเบื้องต้นคือเป็นศูนย์กลางและทรงเป็นทุกสิ่งคือเป็นการแพร่หลาย เนื่องจากสวรรค์ทั้งหลายคือผู้ทำการปกครองพระคริสต์จึงทรงอยู่กับเราในทุกสถานการณ์ที่เราเผชิญ เมื่อเราเจ็บป่วยพระองค์ทรงอยู่กับเราเมื่อเราเผชิญกับมรสุมพระองค์ก็ทรงอยู่กับเรา เราทุกคนต้องเรียนรู้3เรื่องคือ 1. จักรวาลนี้อยู่ภายใต้การบริหารปกครองของพระเจ้า 2. การบริหารปกครองของพระเจ้ามีจุดมุ่งหมายที่จะทำให้พระคริสต์ทรงเป็นเอก คือให้พระองค์เป็นที่หนึ่งในสิ่งสารพัด และ 3. มีเพื่อทำให้จุดมุ่งหมายของพระเจ้าสำเร็จสมบูรณ์ เราทั้งหลายซึ่งเป็นพลไพร่ที่พระองค์ทรงเลือกสรรจะต้องร่วมประสานและให้ความร่วมมือกับพระองค์อย่างดีที่สุด พระเจ้าจะทรงทำให้จุดมุ่งหมายที่นิรันดร์ของพระองค์สำเร็จสุดยอด โดยการร่วมประสานและการร่วมมือของเรา คือให้พระคริสต์เป็นเอกผ่านการปกครองจากสวรรค์ทั้งหลาย